สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเรานะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะท่านใดที่ต้องการเข้าชมโครงการสามารถโทรหาผมได้นะครับ 0897151429 นะครับสามารถแวะเข้ามาชมโครงการ สามารถแวะเข้ามาดูวิธีการก่อสร้างของเราได้นะครับยินดีนะครับเปิดเผยทุกขั้นตอนนะครับ นะสำหรับที่จะซื้อบ้านหรือท่านสำหรับท่านใดที่จะ ไปสร้างบ้านเองนะครับสามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับว่าเป็นขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูนะครับความเคลื่อนไหวของบ้านหลังที่ 2 กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้บ้านหลังที่ 2 ของเรางานก่อนะครับ งานก่อนะฮะเกือบเสร็จ 100%แล้วนะครับตอนนี้นะฮะนี่คือห้อง master ของเรานะครับ ห้อง master ของเราตอนนี้ก็ก่อเสร็จหมดแล้วนะครับนี่ นะครับก็เหลืองานห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเทเอ็นนะครับแล้วก็ก่อต่อพรุ่งนี้ก็จบนะครับ นะฮะอันนี้เป็นห้องโถงนะครับห้องโถงของเราก็ก่อเสร็จหมดแล้วนะครับนะฮะ ห้องโถงของเราก็ก่อเสร็จหมดแล้วนะครับ นะฮะส่วนตัวนี้นะครับก็ห้องนอนห้องนี้ก็ก่อเสร็จหมดแล้วนะครับ นะฮะตรงนี้กำลังทำประตูด้านหลังนะครับตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับมีซิงค์โต๊ะนั่งเก้าอี้กินแล้วก็ เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับนะฮะมีแก้วไวน์มีแก้วอะไรสำหรับลูกบ้านนะครับเผื่อมีฉลองกัน นั่งกินข้าวได้นะครับเหมือนกับเราเข้าไปในผับนะครับจะมีเก้าอี้แบบนั้นให้นะครับมีโต๊ะประมาณนั้นให้นะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็นอีกห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับเนี่ย ห้องนอนเรา4เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับจาก แผ่นปูกระเบื้องนะครับนะฮะเวลาเราปูใช่ไหมครับ ปูเรียบร้อยปุ๊บสูงไปถึงฝ้าเพดานสูง3เมตรนะครับนะฮะฉะนั้นห้องเราสูงมากนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเหล็กนะฮะ บ้านหลังที่2นะครับเราใช้ขนาดเหล็ก 3.2 มิลนะครับนะความหนานะครับของเหล็กนะครับและก็ระยะวางแปนะครับเราวางแปอยู่ที่32เซนนะครับนะระบบวางแปของ SCG นะครับ จะ เหมาะสมที่สุดก็คือ 32ถึง34เซนนะครับอันนี้เราวาง 32 เซนข้อดีของวาง 32 เซนก็คือเวลาแผ่นกระเบื้องมันทับกันนะครับมันจะทับได้เยอะนะครับแล้วก็เวลาที่ฝนสาดมันจะไม่มีโอกาสที่จะสาดเข้าไปตรงรูน็อตนะครับทำให้บ้านเรานะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านหลังที่2นะครับส่วนบ้านหลังที่3นะครับตอนนี้ก็ไล่งานก่อกันต่อนะครับนะฮะไล่งานก่อกันอยู่นะ เต็มที่นะครับ แล้วก็ไล่งานก่อไล่ๆกันมานะครับสำหรับบ้านหลังที่2ส่วนบ้านหลังที่5นะครับเราใช้เหล็กคานนะครับ มีขนาด DB12 แล้วก็ DB16 นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปรีวิวนะครับ คานนะครับของบ้านหลังที่5ของเรานะครับว่าเราใช้เหล็ก DB12 ตรงไหน DB16 ตรงไหนเพื่ออะไรทำไมต้องใช้เหล็กใหญ่ขนาดนั้น นะครับส่วนวันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจโทรหาผม 0897151429 คุณโชยินดีต้อนรับทุกท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ